เอาละครับผมคลิปในวันนี้นะครับผมจะพาแฟนผมเล่น Blox Fruits เนี่ยนะครับผมแบบเซียนเลยไม่ใช่เซียนหรอกพอเล่นได้เพราะว่าแฟนผมเองเนี่ยไม่เคยเล่น Blox Fruits หรือ Roblox เลยนะครับก็คือเล่นกับผมบางครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะเล่นชวนเขาเล่นจนแบบเซียนไปเลยนะคุณผู้ชมครับอยากให้ผมเล่นกับแฟนบ่อยๆพาแฟนมาเล่นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กันเยอะด้วยแล้วกันนะครับขอคนละ 1,500 ไลค์พูดเล่น1ไลค์ก็พอละลุยครับผมคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม
let's go
Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่ผมเนาะ KINGNONKD เหมือนเดิมเช่นเคยหวัดดีประคำน้อยทุกคนนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาตีมแบกสาวนั่นเองนะครับผมคือผมเนี่ยจะพาแฟนนะครับผมมาเล่น Blox Fruits เนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไม่แกล้งแล้วนะครับจะเป็นการฟาร์มกับอาที่รักผมนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะทะเลาะกันหรือเปล่าจะปั่นหรือเปล่าจะเกรียนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้จะทะเลาะจะตีกันจะ fight กันหรือว่าจะปาโทรศัพท์ทิ้งอะไรประมาณนี้ก็มาดูกันดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยคุณผู้ชมครับ ที่รักจ๋าอยู่ไหนหรอ
อยู่นี่ไง
อยู่ไหนครับ
อยู่เกาะทหารเรือค่ะอยู่เกาะทหารเรือ
โอ้ที่เดิมไม่เคยไปไหนเลยว่างั้นน่ะที่รัก
ใช่ค่ะก็ใจมันอยู่ที่นี่แล้วอะ
โอ้โหอยู่ที่ทหารเรือเนาะผมส่วนผมก็เป็นแบบพวกโจรสลัดไงพวกแบบล่าค่าหัวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มาปล้นมาปล้น
อ๋อ มาปล้นใจเธอได้เป้าโอ้ยโทษทีครับก็ตอนนี้เวลเธอเท่าไหร่แล้วนี่ฮะ
<laughs> 152
โอเคน่าจะไปเกาะทองฟ้าได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะไปรับแฟนผมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเด็กๆวันนี้เนี่ยผมจะให้คุณเนี่ยฟาร์มเวลให้โหดนะคือแฟนผมเขาเล่นในมือถือนะครับอาจจะเล่นยังไม่เก่งเดี๋ยวผมจะลองสอนเขาดูว่าจะทำได้หรือเปล่าเล่นได้หรือเปล่าอย่าไปคือแฟนผมอาจจะเล่นไม่ค่อยคล่องเนาะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เล่น Roblox อะเอาง่ายๆนะครับนาที่รักอยู่ไหนเอ่ยมาละ
นี่มาแล้ว
นี่ครับนี่ครับเย้แต่งตัวใหม่หรอโอ้โหน่ารักเก
ใช่เปลี่ยนลุคสักนิดนึง
ินอุ้ยอุ้ยเหมือนเธอตัวจริงเหรอนะที่รักโอ้ยเดี๋ยวไม่ใส่อะไรเลยหรอ
หึ ใส่กระโปรงใส่กระโปรงใส่กระโปรงเดี๋ยว
อ๋อเล็กเกินไปโอ้สั้นเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย
อาจจะไปรู้ไหมอ่ะเสื้อเธอมันยาว <laughs> เสื้อเธอ
โคตรน่ากลัวไม่ครับไม่ครับคุณใส่กางเกงโอ้โหดูดิเฮ้ยไม่ใช่ดิใช่เหรอวะเนี่ยคุณไม่ได้ใส่กางเกงนะเนี่ย
ใส่สีคะ เป็นกระโปรงค่ะเป็นกระโปรง
หรอใส่เหรอวะโอเคครับที่รักปะเดี๋ยวผมจะพาแฟนผมไปเที่ยวเกาะสกายเปียนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
มาที่รักขึ้นมาเลยนี่คุณผู้ชมครับผมจะค่อยๆสอนแฟนผมไปนะผมจะมาดูเลยว่าผมจะเก่งกับการสอนหรือเปล่าเอาที่รักไปไหนอะ <laughs> คือผมจะลองดูนะครับว่าผมจะเก่งการสอนคนเพิ่งเล่นใหม่แบบจริงๆอ่ะผ่านมือผมได้หรือเปล่ากระโดดขึ้นมาครับเฮ้ยมีแก๊ปโปะนี่ว่าคุณผู้ชมจะได้ปะวะ
เอ้า ตก หนึ่งสอง หนึ่งสองสามเอ้ยขึ้นไม่ได้อุ้ยขึ้นไม่ได้เธอ
เนี่ยยากนะนี่แป๊บหนึ่งนะ กระโดด1 2 3 4มันต้องใช้แก๊ปโปะจริงๆวะคุณผู้ชมตรงนี้แป๊บหนึ่งนะหรอใช้แก๊ปโปะเหรอวะโอเค
ใช่เขากระโดดได้แค่สองรอบ
น่าใช่ที่รักมานี่น่าต้องไปซื้อแก๊ปโปะนะครับเพราะว่าแฟนผมน่าจะไม่มี skill บินเพราะว่าเขาใช้ผลพระด้วยเดี๋ยวเราไปดูว่าแก๊ปโปะราคาเท่าไหร่คุณกระโดดเยอะๆได้ไหมลองกระโดดดิได้รอบเดียวใช่ปะ
สองรอบ
โอเค2รอบป้าเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าแก๊ปโปะผมต้องซื้อมันเท่าไหร่จำไม่ได้ละเดี๋ยวผมพาแฟนผมไปซื้อแก๊ปโปะแป๊บหนึ่งนะครับ มาครับผมมาที่รักขึ้นมาเลยครับนี่คือวันนี้ผมจะพาแฟนผมเล่นแบบชิวๆเลยนะคุณผู้ชมครับที่รักมาทางนี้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 ครับทางนี้โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นชิวๆครับคุณผู้ชมครับคลิปวันนี้คือชิลมากจะเป็นเอาง่ายนะครับผมน่าเป็น EP แรกเลยแล้วกันนะพาแฟนเล่น Blox Fruits นะครับผม โอเคขึ้นมาทางนี้ครับนี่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 จริงๆอ่ะคลิปเราเป็นคลิปแกล้งนะคุณผู้ชมแต่คนดูเยอะมากเป็นแสนเลยตอนนั้นอ่ะขอบคุณมากๆนะครับโอเควันนี้มันไม่แต่วันนี้ขอไม่แกล้งก่อนแล้วกันอ่ะคุณเข้ามาครับนี่ตรงนี้เลยลองคุยซิกับบักแก่หัวงอกตรงนี้เลย ได้หรือเปล่าคุยได้ไหม
อืมกดอันไหนอ๋อ
กดไหนก็ได้นะอุ้ย
เออ
อ๋อ10,000เดียวเนี่ยน่าจะได้นะแฟนผมแต่กูฆ่าแฟนกูทิ้งเนี่ยนะไอ้ห่าเอ้ยแป๊บหนึ่งนะครับผมขอรับแฟนแป๊บ เอาละครับมาที่รักขึ้นมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ราคาอยู่ที่10,000นะเมื่อกี้ความแค้นส่วนตัวนิดหน่อยนะครับผม <laughs> ที่รัก
ไม่ได้เปล่า <laughs> ไม่ได้เลยค่ะทุกคน
ขึ้นมาขึ้นมา เกินไป
คนขี้แกล้งคนขี้แกล้งเออเกินไป
คุณเกินไปแล้วเปล่าเนี่ย นี่ครับซื้อเลยครับผมคุณซื้อเลยแล้วก็คุณซื้อฮาคิเกาะเลยก็ได้นะถ้าคุณตังพอคุณซื้อทุกอย่างเลยเนี่ย
ได้จำ
ซื้อฮาคงฮาคิปะอันสุดท้ายน่ะซื้อไม่ได้นะเป็นฮาคิการสังเกตไม่ใช่ดิมันคืออะไรวะจำไม่ผิดอ๋อโซนะครับอย่างงี้
อืม เธอเขาซื้อแล้วแต่ทำไมมันยังไม่ลดอะเงิน
ฮะใช่เหรอ
อืมเป็นยังไงลองกระโดดดู
นี่ไงได้แล้วไง
เป็นยังไง
ได้แล้วไงดู
เป็นยังไงทำไมเงินไม่ลดอะ
กระโดดเลยกระโดด2รอบกระโดดรัวๆเลยกดกระโดดรัวๆเลยกดกระโดดรัวๆเลย
อืม รัวๆแล้วได้แค่สองรอบ
มานี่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 กลับมากลับมากลับมาแฟนผมซื้อเป็นป่ะน่ะแป๊บหนึงนะ
เขากด
ลงมาครับลงกลับมาเลยลงกลับมาดีแล้วไปไหนเนี่ย
เลิน หึ
โอเคเนี่ยกดซื้อครับผมกดเข้าไปครับกดเข้าไปเรื่อยๆเลยครับอันข้างบนสุดครับคุณกดให้สุดครับผมคุณกดสุดหรือเปล่า
กดสุดแล้วที่รัก
ใช่เหรอแล้วตังค์มีเท่าไหร่อ่ะ
You already know this อะไรสักอย่าง
มันว่าคุณซื้อไปแล้วนะอย่างนั้นอ่ะแปลว่าคุณซื้อไปแล้ว ร้านที่สองคุณซื้อหรือยังลองดูดิอันที่สองคือฮาคิเกาะเนี่ยจำได้อยู่ว่าเธอซื้อไปแล้วนะ
มันขึ้นเหมือนกัน
อ่ะเพราะว่าเธอซื้อแล้วลองกดฮาคิเกาะก่อนดิกดฮาคิเกาะก่อนดิ
กดตรงไหน
ขวาข้างบนจะเป็นรูปเป็นเขียนน่ะอันนี้คือฮาคิเกาะเนี่ยเปิดไว้ตลอดจะทำให้แรงขึ้นนะมานี่มานี่ออกมาข้างนอกก่อนกระโดดกระโดดกดกระโดดรัวๆเลยไม่ต้องหันไปหันมาเนี่ยมีอยู่แล้วนี่
เว้ย
มันมีอยู่แล้วเว้ยมากลับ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 มาขึ้นมาเลยครับ
อันนี้มันไม่พออะเธอหลอดสีฟ้าๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวค่อย เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมแฟนผมขึ้นได้ขั้นแรกแล้วครับดีใจไหมครับคุณนราทิพย์
ดีใจค่ะ
<laughs> ดีใจ เรื่องชอบขึ้นมาต่อเลยครับผมนี่คุณกระโดดขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่ผมรู้แล้วทำไมแฟนผมเดินได้ช้าหรือทำอะไรได้ช้าเพราะว่าเขาอัพนาม mastery ครับผมแนะนำให้เขาอัพชอซอสไงเขาอัพซอสเต็มเลยครับผมคุณผู้ชมครับอ่ะกระโดดขึ้นมาครับนี่ตรงนี้คุณกระโดดขึ้นมาเลยมันได้มันไหวเย้นี่ไงนี่อย่าใจเย็นๆทางนี้ต่อ
โอ้โห มันยังไม่ได้
ทางนี้ต่อทางนี้ต่ออันนี้ต้อง dash ด้วยนะกระโดดเงี้ยปึ๊บปึ๊บ dash เงี้ยประมาณเนี้ยต้อง dash ด้วยนะ
กระโดดกี่ครั้ง
แล้วแต่เธอเลยกะเลยเงี้ยแล้วก็ dash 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 สองรอบโดดเลยโดดเลย
เอ้า มันไม่ปุ่มไม่
กลัว อ่ะลอง dash กระโดดกระโดดขึ้นกระโดดกระโดดสวยเย็นลูกแฟนกูเรื่องจัดอย่างภูมิใจระวังนะตรงเนี้ยคุณต้องกระโดดตรงนี้นะถึงตรงนี้เลยถึงตรงเขียวๆนู่นเลยอ่ะเนี่ยคุณกระโดดได้ตลอดเลยครับตอนนี้คุณชิวๆเลยเนี่ยเห็นไหมตรงนู้นเลยนะเมฆตรงนู้นเลยนะขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะ
ได้ อืม
โอเคคุณโดดมาเลยครับ
เราต้องแดดด้วยใช่ไหม
คือกระโดดขึ้นมาก่อนสูงๆก่อนเดี๋ยวค่อย dash dash ทีหลังถ้าคุณ dash ตรงคุณอาจจะตกได้ dash ครับกระโดดกระโดด อย่างนั้นอย่างนั้นเฮ้ยเฮ้ยดีดีดีเดี๋ยวกูไม่ใช่ละเฮ้ยเฮ้ยดีดีเฮ้ยแฟนกูเอาเรื่องจัดเลย <laughs> ขึ้นมาทางนี้ครับคุณขึ้นมาบนต้นไม้ก่อนกระโดดเลยกระโดดเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวกระโดดเฮ้ยคุณจะกระโดดยังไงนะ
มันติด
เอาแล้วคุณจะกระโดดอย่างนั้นทำไมอ่ะติดแล้วคุณก็กระโดดเฉยๆก็ได้ครับผมไม่จำเป็นต้องเลื่อนครับผมเอาคุณกระโดดทำแล้วคุณจะเลื่อนคุณกระโดดอย่างเดียวเลยครับคุณกระโดดขึ้นมาก่อนกระโดดอย่างเดียวไม่ต้องเลี้ยวครับ ค่อยเลี้ยวทีหลังครับผมเนี่ยตรงๆได้หมดเลยครับนี่เนี่ยคุณกระโดดตรงๆเลยก็ได้นะ อย่างนั้นแหละคุณอย่าเลี้ยวผิดซอยนะคุณต้อง เสีย
เออเรียบร้อยตก
ไอ้เหี้ยเอ้ยตกเลยแฟนกู เรียบร้อยครับผมแฟนผมขึ้นมาแล้วที่รักเป็นไงบ้างครับยากหรือเปล่า
ยากยากมาก
ซื้อสปาตัวนี้เร็วๆผมนี่สอนแบบโคตรเถื่อนอ่ะคุณผู้ชมไม่จะพูดหลังไมค์ใช่ไหมที่รัก
อืม
บีบคอแฟนคือบีบคอได้อะครับตอนนี้ได้หรือยังกดหรือยัง
กดแล้ว
กดแล้วใช่ไหมแฟนกูตายแล้ว
อ้าวว่าทำไมอ่ะ
หายละโอเคสวยงามที่รักมานี่ทดลองเขาได้ทดลองไงที่รักเข้าใจป่ะทดลองแต่เมื่อกี้ถ้าพลาดทีนี่กูร้องไห้กูเลิกอัดคลิปแน่ๆคุณผู้ชมไอ้เหี้ยเอ้ยแค่ขึ้นตรงนี้มาครึ่งชั่วโมงอะที่รักครับกด quest ครับผมอันแรกเลยคุณรับ confirm quest เรียบร้อยทุกอย่างก่อนเรียบร้อยยังเดินมาครับเดินมานะครับเดินมาครับคุณได้
confirm แล้ว
quest แล้วใช่ไหมเดินมาเลยครับ แล้วคุณก็ลงมาข้างล่างครับนี่คุณเดินนะปุ๊บปุ๊บนี่ได้เลยลองกระโดดเลยโดดได้เลยโดดได้เลยโดดได้เลยครับมาคุณอย่าไปกลัวคุณไปกลัวทำไม
ไปเมฆอันไหนเมฆอันล่างนี่หรอ
ไม่ใช่ข้างล่างน่ะคือคุณปล่อยตัวได้เลยเหมือนกับคุณตกไปเลยเว้ยแต่คุณกระโดดก่อนให้มันตรงเป๊ะคำนวณกระโดดเลยมานี่เอามาทางนี้มานี่มานี่เห็นไหมคุณมาตรงนี้เลยเนี่ยแล้วแฟนกูไม่มาตามกูอีกนี่นี่เนี่ยเดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้เลยเนี่ย
อืม
กระโดดกระโดดมา แดดก็ได้อย่ากระโดดตรงระวังด้วยแดดก็ได้ลงมาเลยลงมาเลยเอาแล้วแฟนกูไม่ลงมาล่ะครับกูงงมากเลยงั้นเกือบตายแล้วไงเมื่อกี้อ่ะมาเดี๋ยวผมจะสอนคุณนะเดี๋ยวผมจะช่วยคุณแล้วกันเนาะอ่ะคุณอย่าเพิ่งมาตีคุณแปลงร่างกลายเป็นพระก่อนคุณระวังแปลงร่างกลายเป็นพระก่อนอ่ะเปิดฮาคิครับเปิดฮาคิเลยคุณเปิดฮาคิก่อนเปิดฮาคิก่อนแฟนผมไม่ฟังเลยครับ
ไหนไปอืม เปิดฮาคิยังไงอ่ะ
อ้าวชิบหายแล้วเมื่อกี้กูสอนไปแล้วไม่ฟังเลย <laughs> ขวาบนไงครับพี่รักจะไม่ได้เลยหรอ
เอา ดิ
จับครับผมจับครับคุณฟันได้เลยอย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละ
<laughs>
โอเคมันเท่าไหร่นะกี่ตัวแล้วครับผมตอนนี้ฮะ
สี่สี่ค่ะ
โอเคนี่ไงคุณระวังคุณระวังคุณถอยบ้างคุณถอยบ้างคุณถอยบ้างครับผมโอเคคุณเกือบตายนะอันนี้คือคุณพลาดแล้วนะนี่คุณไม่ได้นะเนี่ยใช้ไม่ได้เลยคุณอย่าเพิ่งตีครับคุณรอผมรวบให้ก่อนเนี่ยเห็นปะคุณมาตีเลยครับตรงนี้เลยมาตีจับครับอยู่ตีเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับผมคุณอยู่ไกลเกินไปหรือเปล่าคุณอยู่ไกลเกินไปหรือเปล่าคุณฟันลมเหรอครับโอเคประมาณนี้เสร็จปุ๊บคุณขึ้นไปเหมือนเดิมครับคุณต้องหรือว่าคุณจะฆ่าตัวตายก็ได้นะคุณนาราทิพย์คุณฆ่าตัวตายเลยก็ได้นะคือคุณฆ่าตัวตายอาจจะง่ายกว่าคุณฆ่าตัวตายเสร็จปุ๊บคุณไปรับ quest แล้วกลับมาตรงนี้คุณไปรับคุณฆ่าตัวตายเลยครับฆ่าตัวตายได้เปล่า
ฆ่าตัวตายแล้วเข้ามา
ฆ่าตัวตายครับคุณไม่ได้เข้าใหม่ครับคุณกดตรงข้างนี่ครับกดตรงที่ซ้ายข้างบนครับผมเห็นไหม
อืม
หลังจากนั้นครับคุณกดตรงไอ้ที่มันจะเป็น3จุดนะใช่ไหมวะแป๊บหนึงนะครับผมก็งงเหมือนกันนะนี่แป๊บหนึงนะครับรีตัวคือตรงไหนวะอ๋อนี่ไงนี่ไงใช่ใช่ใช่3จุดอะเห็นหรือเปล่า
สามจุดขวามือเหรอ
ซ้ายมือครับข้างล่างครับผม3จุดจะมี3จุดแล้วมันเขียนว่า respawn อะไรสักอย่าง respawn นะครับ character ครับ มาแล้วครับผมนี่กว่าจะหาได้โคตรนานครับแล้วตบปล่อยได้เลย คุณปล่อยได้เลยครับ
กลัวความสูงไงกลัวตายกลัวความสูง
โห <laughs> อย่างเอาเลยโอเคเปิดเหมือนเดิมครับเปิดฮาคิก่อนเปิดฮาคิเปิดฮาคิแล้วก็ตีเลยตีได้เลยเฮ้ยคุณอย่าไปตีตรงนู้นดิเฮ้ย
อ้าว
คุณพลาดนะเนี่ยอันเนี้ยตายได้นะเนี่ยโอเคอย่างนั้นแหละสวยทำอย่างนั้นแหละครับคุณใจเย็นๆคุณค่อยๆตีทีละฝูงเขาเรียกว่ารวบคุณอย่าตีคนเดียวตัวเดียวเข้าใจปะถ้าผมฮะเดี๋ยวนะอันนี้มาตีผมหรือเปล่าคุณกะตีผมเหรอ
ไม่มันตีเอง
อ๋อโอเคผมบอกแล้วไงว่าคุณกดค้างนะที่ผมสอนคุณไป
อืมอืม
จำไม่ได้หรือไง
กดค้างแล้ว
โอเคคุณมาตีเลยอย่างนี้แหละครับนี่คุณจับเลือดก็ได้นะแล้วแต่คุณเลยกดที่เมนูแล้วก็ stat คุณเห็นหรือเปล่า
เมนูแล้วก็ stat โอเค
stat ใช่แล้วคุณจะ
อัพอันไหน
อัพด้านของ defense ครับ defense สีฟ้าใช่ไหมคุณลองอัพดูโอเคแล้วแต่คุณเลยคุณจะเอาเต็มเลยก็ได้แล้วแต่คุณจะเอาสุดก่อนก็ได้จะเอาอึดก่อนก็ได้โอเคประมาณนั้นเต็มหมดหรือยังมี
โอเค อัพ กี่รอบกดกี่ครั้ง
point หมดหรือยังมันจะมี point นะข้างล่างเป็นเลขศูนย์ยังเป็นเลขศูนย์ยังน่าจะเลขศูนย์แล้วแหละอ่ะคุณจับมาฟาร์มต่อเลยครับจับดาบมาฟาร์มต่อจะไม่ได้ทำการเสียเวลาจับดาบครับโอเคตีตรงนี้นะครับตีเลยฟันเลยโอเคแฟนผมก็เริ่มเอาเรื่องแล้วเนี่ย quest คุณเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
คุณฆ่าตัวตายเหมือนเมื่อกี้เลยครับแล้วคุณก็นั่นแหละเดี๋ยวผมจะรอตรงนี้นะโอเคนี่แฟนผมเริ่มโหดเลยคุณผู้ชมเอาว่ะไอ้เชื่อ ยโคตรนานคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้แบบติวแฟนผมนะคือผมติวหนักแล้วก็ใช้คำที่ <laughs> จะโหดร้ายนะ <laughs> คือกูเอาเรื่องมากอะถามแฟนแล้วกันนะที่ไม่ใช่ที่รักครับใช่ไหม
ไม่ค่ะแค่นี้กระจอกมากเลยค่ะ
คือเอาจริงไงคุณผู้ชมเพราะว่าผมจะให้แฟนผมเล่นโหดขึ้นแล้วก็เล่นเป็นด้วยนะครับใช่เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยเล่น Roblox มาก่อนเลยนะครับอาจจะบังคับอะไรยากนิดหน่อยมันเป็นโทรศัพท์ด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดคนดูเนี่ยดูเยอะๆนะครับผมจะซื้อโน้ตบุ๊กให้แฟนผมเอาไหมล่ะกดไลค์คลิปนี้ครบ 5,000 ไลค์ด้วยนะครับใช่แล้ว
support กันเยอะๆนะคะ
ใช่กระโดดมาแล้วก็ปล่อยเลยทีนี้ที่คิดว่าแบบตรงแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องกระโดดแล้วปล่อยเลยเปิดเหมือนเดิมครับเปิดผลพระแล้วก็ใช้ดาบเฮ้ยแฟนผมเอาเรื่องว่ะเยสงั้นแหละตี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 
อ่ามันจะฆ่า
ตีแล้วก็ถอยก็ได้นะตีถอยหลังตีถอยหลังก็ได้ตีถอยถ้ามันอยู่ใกล้แล้วก็ถอยหลังก็ได้เธอไม่ต้องยืนเฉยๆก็ได้เธอถ้าเกิดมันอยู่ใกล้เกินไปเธอถอยเลยถอยไปก่อนแล้วค่อยหันหลังมาตีก็ได้มันไม่ได้ยากหรอกนะโอเค
อะไรนะแป๊บนึงขอทวนใหม่สิ
คืออ่ะจับดาบก่อนครับคุณตีถ้าเกิดมันอยู่ใกล้อ่ะ
ถอยถอยถอย
อย่าถอยเลยถอยเดินถอยก็ได้เนี่ยคุณจะเดินถอยก็ได้ quest เสร็จแล้วเหรอ
อะยังเหลือตัวเดียว
แล้วคุณจะเดินถอยทำไมน่ะโอเคสวยอ่ะคุณฆ่าตัวตายเหมือนเดิมเลยฆ่าตัวตายครับผมฆ่าตัวตายเลยเวลเท่าไหร่แล้วน่ะ
เสร็จแล้ว 158
โอเคคุณฟาร์มตัวนี้จะถึง175แล้วคุณจะเปลี่ยนที่ได้โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผูมจะตัดไปตอนที่ผมเนี่ยฟาร์มตรงนี้เสร็จกันเรียบร้อยแล้วดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
ครับคุณคร
เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมจะกวีบคูณ2ให้แฟนนี่นะครับกวีบเลยนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่กิฟนะกวีบนะครับผมนี่เรียบร้อยเป็นไงคุณถูกผมเปย์นะเนี่ย
จริงเหรอ
เปย์ทั้งใจผมเปย์ทั้งตังไงแล้วก็เปย์ทั้ง money เบสกี้ไงจิงกี้อะประมาณนั้นนะคุณลงมาต่อครับนี่คือแฟนผมเริ่มเชื่องอะนะไม่ใช่ <laughs> โทษทีละที
อ่ะฮะเดี๋ยว
ฮะโอเคใช่เหรอโทษทีคิดอะไรเพลินคิดอะไรเพลินไปได้อะเข้ามาครับเข้ามาโอเคเก่งมากที่รักทำดีแคปรูปแป๊บเก็บเป็นไว้ประวัติศาสตร์ของเราเนาะขอจุ๊บหนึ่งทีถ้าเกิดใครชอบแบบซีรีส์แบบนี้พาแฟนฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะซื้อโน้ตบุ๊กให้แฟนจริงๆนะครับเดี๋ยวทำคลิปให้ด้วยทำคลิปแบบแนวแบบ
ฮะเอาดิ
ช็อตอะไรเงี้ยนะครับคุณผู้ชมครับทำให้แน่นอนครับมาแป๊บนึงนะเฮ้ยคุณใจเย็นดิคุณตีแบบผมแนะนำให้คุณตีอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่เลยหันมาฟังหนึ่งฟังหนึ่งโอเคฟังหนึ่งอ่ะ
ตีลมเหรอ
ตีเรื่อยๆโอเคตีเลยตีเรื่อยๆคุณจะหนีมอนทำไมอ่ะเสร็จยัง quest ได้เวลเท่าไหร่ละตอนนี้
อีกค่ะ
เวลเท่าไหร่ละเวลเท่าไหร่ละ
160เอ้ยโอ้ย
160ใช่ไหม
165 165
โอเคเยอะแล้วนะคุณได้ quest แล้วคุณฆ่าตัวตายเลยงั้นคุณฟรีนั่นน่ะอันนี้คุณฟรีนะโอเค
โอเค ตีฟรีเหรอ
ใช่อันนี้คุณตีฟรีเลยนะ
โอ้ผมเก่งผมรู้ผมเก่งอยู่แล้ว
เย้แฟนผมโคตรเอาอะครับเด็กๆครับก็วันนี้ถือว่าแฟนผมประสบการณ์แบบถือว่าเยอะเลยนะที่รักใช่ปะผมว่าเฮ้ยแฟนผมพัฒนานะคือคุณผู้ชมต้องดูตอนแรกๆเว้ยกระโดดยังไม่คล่องอะไรเยอะตอนนี้เริ่มมาแล้วว่าเฮ้ยถือว่ากูสอนได้ดีนะเนี่ยอาจจะพูดแบบโหดหน่อยอะคือเป็นครูที่โหดไงเปิดครับผมร่างใหญ่ร่างใหญ่ที่ผมสอนคุณไป
ผมเก่ง ใช่วันนี้ ได้ อ้าวกดผิด
โอเคเอาครับนี่ไว้กระโดดนั่นแหละเดินถอยหลังเนี่ยประมาณนั้นโอเคครับไปคุณฟาร์มไปเรื่อยนะคุณมีตังค์เท่าไหร่แล้วตอนนี้ขอดูนี้ก่อนนะกันนะครับ โอเคอันนี้ 500,000ถือว่าดีครับเดี๋ยวฟาร์มตัวนี้ก่อนละกันเนาะที่รักเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอข้างบนนะครับตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่เลยนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็น
145,893
basic แล้วกันเนาะที่รักเนาะเดี๋ยวเราไปสุ่มผลด้วยกันไหม
โอเค ค่ะไปเลย let's go
ตีเลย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 คุณตีก่อนตีคุณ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 ปล่อยทำไม
เฮ้ย เสร็จแล้ว
อ๋อโอเคว่ะเฮ้ยแฟนผมไม่เอาว่ะว่ะสุดไปเลยที่รักเกินไปแล้วเปล่า เอาละครับเด็กๆครับผมแฟนผมฟาร์มเรียบร้อยแล้วเย้ตึงหน้าเหรอที่รัก
ก็คนมันแน่อยู่ละครับ <chuckles>
ไหนขอดูหน่อยอ๋อไม่ใช่โอเคโอเค
อะไร
โอเคไม่มีอะไรครับ
<chuckles> อะไร
มาคุณลงมาข้างล่างครับเพื่อนเล่นครับลงมาข้างล่างหน่อยครับไหนคุณกดตรงนี้ครับแล้วก็ตรง
อะไร อะไร
Dark Master ป่ะ
โอเคกดละค่ะ
คุณเก็บเลยอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมฟาร์มตรงนี้อีกอันเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันครับเพราะว่าลงมาข้างล่างที่รักนี่กระโดดเนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยที่คุณง่ายๆเลยครับกระโดดเหมือนเมื่อกี้เลยเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวครับการกระโดดของคุณคือเท่าผมแล้วตอนนี้คุณ
มัน ได้ละ
dash ก็ได้คุณ dash ก็ได้นะคุณไม่จำเป็นต้องกระโดดมาจากแนวตรงนะเดี๋ยวคุณแปลงร่างเลยคุณแปลงร่างเลยอันนี้มันจะโหดนะแปลงร่างแปลงร่างใช้ดาบเลยครับตีเลยตีเลยตีเลยตีโอเค
เออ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 
จะโหดอยู่โอเคทำได้สวยสวยพี่รักเฮ้ยแฟนผมเริ่มเซียนว่ะเฮ้ยกูภูมิใจในตัวกูว่ะคุณผู้ชมครับเฮ้ย
ภูมิใจจัด
จริงเพราะว่าผมอ่ะถามแฟนผมเลยผมมาฟาร์มให้เขานะจนถึงตรงนั้นเนาะคุณอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเนาะใช่ไหมที่รักนั่นแหละมันเป็นสาเหตุที่แฟนผมไม่เป็นนะครับผมก็เลยแบบทำซีรีส์นี้ขึ้นมาคือแบบอยากให้แฟนเล่นไปด้วยที่รักอย่าเพิ่งตีนะตัวที่มันเลือดไม่เลือดยังนั่นอ่ะเดี๋ยวผมตีให้ก่อนอ่ะถ้าเป็นเงี้ยตีเลยถ้าเป็นงี้ตีเลยตีเลย
ใช่ค่ะอ๋อ โอเค เออโอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยตีเลยตีเลยถ้าเป็นงี้ตีเลยเนี่ยโอเคครับผม
เธอเขาอยากเอาตัวหนังสือออกจากหน้าจอมากเลย
quest เสร็จยังอ่ะตัวสื่ออะไรอ่ะ
มันอยู่เต็มหน้าจอแล้วเขาเลยมันลายตามากเวลาแบบฆ่าได้อะไรเต็มหน้าจอเลย
อ๋อเป็น stat นะครับมันเป็น stat ไม่เป็นไรมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นอย่างนั้นแล้ว
อืม
quest คุณเสร็จยังน่ะ
เสร็จแล้ว
คุณฆ่าตัวตายแล้วก็กลับมาเลยมาอีกรอบอีกรอบเนาะอีกรอบอีกรอบมาคือจะผ่านแล้วครับวันนี้แฟนผมแม่งโคตรเอาเว้ยคุณผู้ชมโคตรภูมิใจแบบผมแม่งสอนได้ไงวะคือแม่งแฟนผมเป็นคนที่สอนยากครับเป็นคนที่ดื้อมากครับใช่ไหมที่รักฮะ
ไม่จริงค่ะ
โอ้ยรับแหละจริงค่ะรับแหละจ้า
ไม่จริง <chuckles>
เดี๋ยวคนดูคู่นี้น่ารักจังเดี๋ยวกูเค ทำดีแล้วน้อง
เอ้ย
กระโดดได้กระโดดได้แดดมาได้เอาเลย
แปลงร่างโอเค
คุณใช้ skill ดูดิผมจะให้คุณแฟนกูเอายับเลยไง คุณ quest ยัง
<chuckles>
ไม่จบใช่ไหม
ยังค่ะ
โอเคอีกเหลืออีกเท่าไหร่กี่ตัว4ป่ะอีก2ป่ะ
สี่ห้องหัวใจค่ะ
4ใช่ไหมเย้4ห้องหัวใจ
โอเค
โคตรเอา
<chuckles> เอาเอาเอาไว้ดี
เขียวเลยที่รักตีเลยตีเลย เรียบร้อยแล้วครับที่รักเป็นไงบ้างลองคุณลองกดใช้ skill ซิลองใช้
หก
skill ซิน่าใช้เป็นแล้วนะ
ไปกับเธอใช่ไหมโอเคได้
กดก่อน อย่างงี้กดเลยมี skill ไหมอีกอันหนึ่งไหมหรือว่า mastery ยังไม่พอ
มี
ครบแล้วไปที่รักไปแปลงกลับล่างก่อนครับกูเห็นนี้น่ากลัวมาก
<chuckles>
เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มใหม่มาเดี๋ยวเราค่อยมาฟังใหม่ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันลงไปข้างล่างครับนี่ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยว
โอ๊ย ตัวจิ๋วลิ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณกระโดดคุณกระโดดมาเลยคุณมีตังค์เท่าไหร่กระโดดลงมาดิกระโดดลงมาผมกระโดดรอคุณเนี่ยลงมาเลยคุณมีตังค์เท่าไหร่คุณไม่ต้องกระโดดครับคุณปล่อยเลยคุณปล่อยเลยอย่างนั้นคุณจะเสียนะ
มี สอง 10,000
300,000เหรอ
สอง
โอเคคุณมานี่คุณมาตรงนี้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวอีก500,000เดี๋ยวคุณเข้าไปซื้อตรงนู้นอ้าวคุณตกน้ำเหรอ
ไม่ตกค่ะกระโดดยังไงก่อนโอเคมาได้แล้ว
คุณกระโดดรัวนะเนี่ยคุณแดดก็ได้อันนี้คุณกระโดดรัวเกินคุณควรแดดถ้ามันแบบนั่นกระโดดอ่ะ
อืม
เรากดตรงนี้ดูเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะอิเล็กโซ ซื้อได้หรือเปล่าได้ไหม
500,000นะเธอซื้อไม่ได้
อ๋อไม่ทันนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรไปกลับไม่เป็นไรเอาใหม่เนาะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะสอนแฟนผมฟาร์มแบบจริงๆจังๆมากๆที่เดิมที่เดิม
แค่อยู่ไหน ขึ้นไปข้างบนเหรอ
นี่ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เห็นปะเนี่ยเห็นไหม
โอเค
โอเค มาตรงนี้เลยเฮ้ยสนุกว่ะผมเล่นกับแฟนมันก็อินดี้จริงนะคือชิวๆมากคุณผู้ชมครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะที่รักเนาะกดไลค์กดแชร์กด
นะ ค่ะใช่จะ support นะเราจะแบบ
subscribe ด้วยแล้วกันใช่ support กันด้วยใช่ใช่
อาพั ฒนาสิ่ง
ขึ้นมาครับขึ้นมาครับคุณจะขับไหมอ่ะคุณลองขับดูอ่ะคุณขึ้นเลย อ่ะคุณขับได้คุณขับได้อ่ะลองขึ้นอ่ะคุณขึ้นอ่ะขับเลยเดินเหมือนเดิมเดินเลยครับเดินเดินหน้าเดินไปเกาะลิงครับเกาะลิงคือเกาะข้างหน้าเรา
ไปไหน ข้างหน้าเลยใช่ไหมโอเค
นี่คือผมจะเรียนรู้เกาะด้วย นี่คือเกาะลิงเกาะลิงคือเกาะต้นไม้เยอะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมสู้กับแซงคูดด้วยนะคุณผู้ชมครับแซงคูดหรือว่าแชงคูดนะคุณผู้ชมแฟนผมชอบแชงคูดนะใช่ไหมที่รัก
อ่ะแล้วมัน เขาหล่อมากเลยบาดใจ
แรปแหล่ชอบเอสไม่ใช่หรอ
โอ้หล่อทุกคนค่ะไม่พูดถึงค่ะ
มาขึ้นมาขึ้นมา มาสู่ผลปีศาจตรงนี้ครับคุณขึ้นมาตรงนี้ครับระวังลิงกังด้วยนะแต่คุณน่าจะโหดนั่นแหละผมจะปกป้องคุณเองคุณกระโดดเลยเนี่ยแดดขึ้นมาเลยมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าแฟนผมจะได้ผลอะไรนะครับอ่ะคุณลองสุ่มดิ
กดแล้วนะ
กดเลยกดเลยสุ่มเลยสุ่มพร้อมกันหุย
วิ
หุยไอ้ผลผมดีมากดีก็เฮียแล้ว
บาย
ผลอะไรที่รักโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบผมเกลือนะคุณผู้ชมครับผมเกลือเกลือเกลือมากเลยครับไหนขอดูหน่อยไหนเปิดมาเลย
กดยังไงเขากดแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะแป๊บนึงนะ
ขึ้นข้างล่างครับมีผลอะไร
บายกดบายแล้วนะกดบายแล้วนะ
กดเลยกดเลยกดเลยบายอ่ะ
You must wait 1 minute 1 นาที 59 วิ
อ้าวคุณสุ่มไปแล้วเหรอ
1 ชั่วโมง 59 วินาทีเหรอเนี่ยมันขึ้นว่า
คุณสุ่ม
hour อะ to buy you must wait
คุณสุ่มไปแล้วเหรอ
ไม่ได้สุ่มนะเพราะไม่เคยมาเลย buy
เออใช่แฟนผมไม่เคยมาเลยนะ
random fruit
แปลกๆกว่าคุณผู้ชม
you must
ใช่ไหม
wait
ใช่ใช่
มันบอกว่า1 ชั่วโมงกับ 59 นาทีถึง
ใช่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 โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาสุ่มใหม่นะครับรู้สึกว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคุณผู้ชมใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกัน
ได้ หรือว่าเขาซื้อไปแล้วแล้วเขาจับผลไม่เป็นนะ
ไหนดูดิมีผลปีศาจไหมตรงตารางอ่ะมันเขียนว่าฟุตอ่ะไม่มีใช่ไหม
ไม่นะ ฟรุตไม่มีนะ
ลองกดตรงที่นี่ดูกระเป๋าดูขวาข้างบนนะกระเป๋า
อืม
มันก็ไม่น่าอยู่มั้งคุณผู้ชมอ้าวนี่ไงโอ้โหอย่างเกลือโอ้โหเกลือกับกูอีกมาโถคุณผู้ชมครับเอาล่ะที่รักครับปิดคลิปให้หน่อยได้ไหมเจ้าอ้วน
กระเป๋า นี่ โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะคอย
แล้วหน้าเหลืองจังเลย
support กันไปเรื่อยๆนะเด็กๆ
เจ็ดเอาล่ะคุณผู้ชมตาแดงกันดีรู้นะไปละคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
<laughs>
see you again
บ๊ายบาย
เจอปืนครับคุณผู้ชมครับผม